เดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูการใช้งานเบื้องต้นของจิ๊กซอว์ไร้สายกันครับ ตัวนี้เป็นของ worcraft นะครับ รุ่น ซี เจ เอส เอส สองศูนย์ แอล ไอ ครับ ราคาก็จะอยู่ประมาณพันกลางๆครับ ราคาของตัวเปล่านะครับ ในกล่องเขาจะมีใบเลื่อยมาให้หนึ่งใบนะครับ แล้วก็ตัวนำตัดหนึ่งชิ้น ประแจหกเหลี่ยม ใบเลื่อยที่แถมมากับตัวเครื่องนะครับ ก็จะเป็นใบเลื่อยที่จะตัดสำหรับงานหยาบๆนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนใบเลื่อยให้ฟันเล็กลงนะครับ เพื่อการตัดที่ละเอียดขึ้นนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆจะตัดไม้หยาบๆก็ใช้ใบเลื่อยเดิมได้นะครับ การเปลี่ยนใบเลื่อยก็เป็นแบบ Quick Release นะครับ ก็คือกดสลักตรงนี้ค้างไว้ใบเลื่อยก็จะดีดออกแบบนี้เลยครับ ก็ง่ายๆเลยครับ เรามาดูสเปคคร่าวๆของตัวเครื่องกันครับ โดยตัวนี้จะใช้ร่วมกับแบตเตอรี่ ยี่สิบ โวลต์นะครับ ตัวเครื่องจะเป็นระบบแปลงถ่าน ตัวนี้เป็นแบรนด์จากประเทศอังกฤษนะครับ ความเร็วรอบก็จะอยู่ประมาณ สองพันห้าร้อย รอบต่อนาทีครับ มีไฟ แอล อี ดี ในตัวนะครับ การปรับระยะตัดก็ปรับได้ สาม ระดับนะครับ ถ้าจะตัดก็คือกินไม้เร็วๆเลยครับ ก็ปรับไปที่ระดับ สาม นะครับ ตัวเครื่องเขาก็จะเตะใบไปข้างหน้า จะทำให้การตัดเร็วขึ้น แล้วก็รอยตัดค่อนข้างจะมีความหยาบนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปรียบเทียบให้ดูครับว่าความเร็วในการตัดกับความเนียนของผิวไม้จะต่างกันเยอะไหมครับ มีระบบเก็บฝุ่นในตัวนะครับ ตัวนี้ก็คือเราสามารถต่อกับเครื่องดูดฝุ่นได้เลยครับ นี่ก็เป็นแผลจากการตัดโดยใช้ความเร็วรอบที่ต่างกันนะครับ ส่วนการตัดในแนวเส้นโค้งหรือวงกลมผมก็จะใช้จิ๊กซอว์นี่แหละครับในการตัด ก็ตัดเหมือนกับในคลิปเลยครับ ตัดได้ง่ายและเร็วนะครับ เพราะว่าเครื่องเขาแรงอยู่แล้ว ส่วนที่ผมใช้บ่อยที่สุดในงานของผมนะครับ ที่ใช้จิ๊กซอว์ก็คือการตัดสี่เหลี่ยมหรือวงกลมที่อยู่ด้านในแบบนี้นะครับ ผมก็จะใช้จิ๊กซอว์นี่แหละครับ เพราะว่ามันง่ายดีและก็เหมาะกับงานแบบนี้ครับ แล้วก็ขีดเส้นเป็นไกด์ที่เราต้องการตัดนะครับ แล้วก็เจาะรูให้ใบเลื่อยทะลุลงไปด้านล่างได้ครับ ค่อยไปเก็บขอบด้วยตัว trimmer อีกรอบหนึ่งก็ได้ครับ แต่ว่าถ้าเราทำแบบนี้คือมันจะช่วยลดเวลาแล้วก็ลดการทำงานของ trimmer หรือเราเตอร์ให้ทำงานไม่หนักมากนะครับ ก็คือกินแค่ขอบที่เหลือจากส่วนเกินครับ แล้วตัวนี้ก็ยังสามารถตัด สี่สิบห้า องศาได้นะครับ โดยคลายสกรูด้านล่างแบบนี้ครับ ใช้ประแจหกเหลี่ยมที่แถมมากับตัวเครื่องได้เลยครับ ก็จะตัดประมาณนี้ครับ ก็ถือว่าตัดได้ง่ายแล้วก็สะดวกเลยนะครับ เผื่อเพื่อนๆกำลังมองหาจิ๊กซอว์ไร้สายนะครับสำหรับตัดไม้ตัดเหล็กหรือพวกพลาสติกต่างๆนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับจิ๊กซอว์ไร้สายของ worcraft ครับ